สวัสดีค่ะ สมาชิกลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ เป็นไงบ้างคะงวดที่ผ่านมาถูกกันบ้างหรือเปล่า เป็นงวดที่ห้าแล้วนะคะที่เราเข้า สถิติเราก็คือเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะ งวดที่หนึ่งที่เข้านะคะ สี่ห้าเก้า ห้าศูนย์หก วันนี้เราเข้าศูนย์หกนะคะ งวดที่สองที่เราเข้าก็คือ งวดเก้าสี่แปด หกห้าสี่ วันนี้เราเข้าแปดหกนะคะ แล้วก็งวดที่สามที่เข้าติดติดต่อกันต่องวดนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเก้า งวดนี้เราเข้าที่สามเก้านะคะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นร่วม อันนี้จะเป็นชุด เน้นๆค่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเน้นๆเหมือนกัน แล้วก็งวดที่สี่ที่เข้าต่อกันติดๆนะคะ งวดที่สี่ออกสี่สี่ สาม เก้าสี่หก วันนี้เราได้สี่หกนะคะได้เด่นร่วมนะคะ แล้วก็งวดที่ห้างวดที่ผ่านมานะคะที่เราเข้าติดติดกัน ห้างวดแล้วนะคะเก้าหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด สถิติเรายังมาดีอยู่นะคะตัวนี้ได้ชุดเน้นๆนะคะ สถิติที่เราทำมาก็คือห้างวดติดแล้วนะคะตอนนี้ แอดเคยทำได้สูงสุดแปดงวดติดนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่หกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ลาวพัฒนา วันที่สิบสาม ทับสิบทับหกแปด แล้วก็ เอา สถิติเดิมก็คือออกเก้าหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด วันที่ผ่านมาเราได้ สามหนึ่งแปดล่างเจ็ดสาม เราได้หนึ่งแปดนะคะ แอดก็จะมาจับตัวเด่นให้นะคะ วันนี้ให้เด่น ศูนย์กับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอคุยกับสมาชิกหน่อยนะคะ มีหลายคนไม่เห็นคลิปนะคะ ตอนนี้ YouTube คือเป็นการสุ่ม สุ่มให้กับสมาชิกที่ติดตามนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ยิงทุกทุกคลิปทุกวิดีโอนะคะ เพราะว่าคนส่วนมากก็ไม่ได้สมัคร YouTube Premium นะคะ คือแบบฟรีเขาจะไม่ให้ทุกคลิปนะคะ ถ้าใครหาคลิปไม่เจอแอดลงรายละเอียดคำเตือนไว้ข้างล่างอยู่นะคะว่าให้เข้าไปในช่องของ Philaiwan Channel นะคะ กดเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่า Philaiwan Channel เดี๋ยวแอดจะแนบไว้ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็กลับไปถึงคลิปแล้วค่ะ กดคำว่าดูช่อง มันจะมีคำว่าดูช่อง แล้วมันจะแยกระหว่างวิดีโอกับวิดีโอสั้น ก็คือ Short นะคะ คือเขาจะแยกกัน วิดีโอสั้นนี่ความยาวไม่ถึงสามนาที จะกลายเป็นวิดีโอสั้นนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะคะ สมาชิกก็เลื่อนเลื่อนดู แต่ให้พิมพ์เข้าไปในช่องก่อนนะคะว่า Philaiwan Channel แล้วก็กดคำว่าดูช่อง มันจะเห็นชัดเจนเลยค่ะ ว่ามีวิดีโออะไรมั่ง บางคนหาไม่เจอปัญหาเยอะค่ะตอนนี้ แอดก็ไปหาคำตอบให้แล้วนะคะ คือ YouTube ไม่ได้ให้กับคนที่แจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ คลิปไหนที่เราหาไม่เจอสงสัยว่าแอดเคยลงอยู่เป็นประจำ ก็ให้คลิกเข้าไปดูตามนี้นะคะ ส่วนมากแอดก็จะลงช่วงกลางคืนนี่เป็นพวกวิดีโอสั้นนะคะ พวก Short แยกฮานอยต่างๆ แต่ถ้าเป็นรวมฮานอยก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ กับเลขลาวพัฒนา ส่วนมากจะเป็นช่วงเช้า คือจะแบ่งเวลากันทำนะคะ คือลงต่อเนื่องกัน YouTube ก็ไม่แจ้งเตือนเหมือนกันค่ะ เคยทำแล้ว สมาชิกก็ทำตามที่แอดบอกนะคะ จะได้เห็นทุกคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเด่นว่าเราจะให้ตัวไหนเน้นๆนะคะ วันนี้เด่นศูนย์หนึ่งแอดจะให้มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง เดี๋ยวเราไปดูว่าจะให้ตัวไหนเน้นๆสี่ชุดเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะให้สี่ชุดตัวนี้นะคะ เน้นๆ ซึ่งวันที่ผ่านมาเราก็เข้าหนึ่งแปดอยู่ในชุดสี่ตัวเน้นๆนะคะ สมาชิกดูให้จบหน่อยนะคะ แอดตั้งใจทำมากเลยค่ะ ศึกษาค้นคว้าหาสูตร แล้วก็รวบรวมออกมาเป็นตัวเด่นจับให้สมาชิก ครั้งที่แล้วลงไปเจ็ดนาทีนะคะ ดูแค่ สี่สิบ วินาทีจนถึงหนึ่งนาทีครึ่งนะคะ แอดไปดูใน รายงานผลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวเด่นร่วมกันว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวเด่นร่วม จะมีดังนี้นะคะ เด่นร่วมเรายังจับศูนย์กับหนึ่งมานะคะ เหมือนเดิม ก็จะมี ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็มี ศูนย์ หนึ่ง คือตัวเด่นชนนะคะ ศูนย์ หก แล้วก็หนึ่ง หก โอกาสเป็นไปได้นะคะ ทั้งเน้นๆ ทั้งเด่นร่วม งวดนี้จะมางวดที่หก หกงวดติดหรือเปล่านะคะ ฝากสมาชิกด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ ดูคลิปให้จบ มีคำเตือนอะไรก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะ หาคลิปไม่เจอค้นหาตามที่แอดบอกนะคะ พิมพ์ Philaiwan Channel กดคำว่าดูช่อง มันจะแยกระหว่างวิดีโอสั้นกับวิดีโอทั่วไปนะคะ หวังว่าสมาชิกคงเข้าใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ